ตั้มจะฆ่ายังไง
เฮ้ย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 
ไม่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 ครับ ผมจะบอกว่า LAMPTAN น่ะน่าจะเป็น assassin นะฮะอะไรกัน
ไม่ หนูพิสูจน์ให้ได้หนูเป็น sheriff หนูยิง
อ่ะงั้นเจเจยิง LAMPTAN ให้หน่อย
อ่ะได้จัดไป
โอเคพี่โอเคจบนะจะได้ไม่โอเคโอเคไม่ตรงโอเคนะที่เราคุยข้างในไหมเราบอก role ตัวเองสี่คนแล้ว
โอเคนี่คือความลับของเราผมเป็นนักชันสูตร
เข้ามาเข้ามาเข้ามานี่เข้ามา
คนดังมาแล้วค่ะคนดังมาแล้วค่ะ
โอ้โหคนเยอะไม่เอาคนเยอะไม่เอา
คนดัง
เดี๋ยวติดโควิดคนเยอะไม่เอา
ลุงไข่เป็นไรอ่ะ ไปดีกว่าว่ะคนเงียบๆนี่อันตรายว่ะ
ผมจะเป็น star platinum โอเคปะ
คนเยอะสัตว์
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยเฮีย
โอ้โหโอ้โหอุกอาจมากอุกอาจมากอุกอาจมาก
ไอ้ออฟไอ้ออฟ
โอ้โหมาถึงโบยกูเลยโบยกูเลยแหละคนอย่างเยอะคุณโบยผมอย่างนั้นเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่เดินมาไม่คุย เดินมา report เฉยเลยเขากำลัง
โบยผมอย่างนั้นเหรอ
คุยกันอยู่
ไม่รอชันสูตรเลยพวกเดียวกันไหมเนี่ยจอยกับใจร้าวอ่ะเออ
ทุกคนฟังผมนะครับว่าถ้าใครจะทำอะไรคุณจอจอยก็ตามนะครับ ต้องผ่านผมไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมอ่ะคือผู้ปกป้องคุณจอจอยนะครับ
ก็คือเอาง่ายๆคือตายแทนได้ว่างั้น
คือผมอ่ะตายแทนไม่ได้ครับ แต่ว่าผมอาจจะปกป้อง
อะไรไม่ได้
ยิงแม่งทีนี้ใคร
ปกป้องตายแทนได้ดิ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่กาพี่กาคนเหรอ
ไม่มันโดนมาจากข้างล่างเมื่อกี้มันติดมาจากข้างล่างตรงเนี้ยมีพี่จีอยู่ด้วยเมื่อกี้เห็นไหมมันติดต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กแล้วพยายามจะมาแปะพี่แล้ววิ่งพี่วิ่งหนีมาแล้วมันก็ระเบิดตัวเองตายมันมาจากข้างล่างมันมีพี่จีอยู่ด้วยเมื่อกี้แต่ว่าอีกคนนึงอ่ะไม่รู้พี่เป็นเจนยันทุบตอนนี้มีคนตายแค่สองคนเองอ่ะน่าจะศพนี้กับศพก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ไป
เฮ้ยแรมแรมแรมไม่ใช่แล้วแรมไม่ใช่แล้วติดขนาดนี้แรม
เรียบร้อย
เก็บไว้เก็บไว้แรมเก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ยกล้องเหรอ กล้องหรือพี่กล้องเป็นวะ
วางอยู่แล้ว
สองเกาะฉันไว้เกาะฉันไว้
เรียกใช้ stand ได้เสมอครับ
มีศพสองศพแล้วทุกคนเฮ้ย
สองและไข่ข้างซ้าย
เออมีระเบิด
มันมีแล้วอย่าส่งให้กูนะ
ใครดูใครดูใครดู
ใครได้
พี่ดิ่งช่วยชีวิตนะระเบิดอยู่ใคร
บอกเลยว่าตอนเนี้ย
ระเบิดอยู่ใคร
ใครได้ไอ้ใครได้
อยู่ใครอยู่ใคร
ระเบิดตอนนี้อยู่กับก็ผมเองขอรับ
ทั้งวง
เหลือกี่วิเหลือกี่ขอถามแค่นี้เหลือกี่วิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายนายหญิง ข้าน้อยหยิบระเบิดแล้ววิ่งออกไปจะแปะอีกคนแต่ไม่ทันครับ
เคเค
ตอนนี้ระเบิด
ใกล้
ระเบิดอยู่กับกูอีกหนึ่งวิถ้าเลิกตามใหม่กูตายเลย
เคมีอะไรจะสั่งเสียไหม
ผมได้ยิงผมรักได้ยิงเสมอ
เชื่อกูเดี๋ยวมีคนตาย
สงสัยสงสัยอย่างหนึ่งสงสัยอย่างหนึ่งสงสัยอย่างหนึ่งสมมติว่า อุ้ย
โอ้ยเอานายหญิง
ได้ยิงโดนยิง
ได้ยิง
ได้ยิง
ตายตาม
ใครเป็นพี่จอยอ่ะ
กูกูว่าไอ้ทาสไอ้ทาสอะยิงไอ้หญิงช่วยเหี้ย
เออไอ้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 ลูกน้องเนี่ยไอ้ลูกน้องสักคนนึง
เฮ้ยเฮ้ยกูสงสัยว่าสมมติว่าระเบิดอยู่กับกูถ้ากูโดนโหวต wave นี้สมมตินะมันระเบิดยังอยู่ปะ
ไอ้นี่เป็นโดโด้โดโด้ชัวร์โดโด้
หรือหรือระเบิดมันหาย
ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่
สมมติว่าเราตายไปแล้ว
ถ้าเขาโดนโหวตตายเนี่ย
ถ้าตายแล้วจะบอกว่ามันจะหลอกให้ทุกคนโหวตมันพี่
โหวตบ้าอะไรกูจะยอมโดนโหวตทำไมยังไงกูก็ตายอยู่แล้ว wave ต่อไปไอ้เวรกูเกิดพร้อมใครคนนั้นโดนแน่นอนกูบอกแค่นี้แหละ
เคกูเกลียดมึงแล้วไม่ใกล้กูเหี้ย
สาธุขอให้กูเกิดข้างใจร้าวไอ้เวร
คุณออดคุณออด อยู่ไหน อยู่ไหน
แล้วใครโดนอ่ะ
ไปใคร ไปเลยมาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ใจเราระเบิดครับใจเราระเบิด
ไอ้ใจร้าวไอ้ควาย
ระเบิดครับ
อ่าผมบอกก็ได้ผมรู้ว่าบอทบอทเป็นผมเป็นอะไรนะวางระเบิด
เอ้า
แสดงว่าเขาเป็นนักสืบแน่เลยเขาเลยรู้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อเข้าใจแล้ว
งงหมดแล้วนี่คือระเบิดระเบิดไปหมดยังเนี่ย
คือนักสืบแน่นอน
ไอ้แล้วที่เรายืนอยู่สี่คนแล้วมันมีเสียงระเบิดขึ้นมา
มี
รอสบอกว่า
มีพี่บอทอยู่ด้วยตอนนั้นอ่ะ
ใช่รอสบอกว่าไอ้ล้าวเอ้ยใครนะบอทเป็นระเบิด
คือรอสเป็นนักสืบแน่นอนเพราะว่าคือรอสผมรู้โรของเขาเลย
ใช่ใช่รอส
นี่ไง
ใช่ไหมบอทระเบิดมาแล้วระเบิดมาแล้ววิ่ง
เฮ้ย
คนมารวมกันผมจะพิสูจน์เองผมจะพิสูจน์เอง
อย่าใกล้ผม
จะพิสูจน์เอง
จะพิสูจน์ยังไง
อย่าพิสูจน์ใครพี่ออฟมานี่มานี่มานี่อย่าพิสูจน์ใครพี่ออฟพี่เลือกให้พี่ออฟ
ไหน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 เอาบอทไหมบอทไหม
อ่าอ่าถ้าเกิดเจตายแสดงว่าเขาไม่ได้เป็นนะมา
อ๋อนี่
อย่ามาใกล้
อ้าวเป็นว่ะ
โอ้แม่นจัด โอ้
ผมเป็น sheriff
ไปด้วยกันเลย
เฮ้ย
เอาเอา
เอา
เอาทำไมอ่ะ
ผมคือ
ไอ้
นักชันสูตรผมยืนยันได้เลยว่าบอทเป็นจอมทำลายจริงครับ
ตัวไอ้ค่ะ
อ่าไงเชื่อจะยัง
ไม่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 ครับ ผมจะบอกว่า LAMPTAN น่าจะเป็น assassin นะฮะตอนที่นายหญิงของผมเนี่ยเขาประกาศตัวออกมานะฮะ LAMPTAN นะแอบเกาะกำแพงฟังอยู่ครับ
โอ้โหไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยไอเจเป็นโดโด้
โหวตอะไรกัน
พิสูจน์ให้ได้หนูเป็น sheriff หนูยิง
อ่ะงั้นเจเจยิง LAMPTAN ให้หน่อย
อ่ะได้จัดไป เนี่ยเนี่ยแล้วตอนเนี้ยไม่ถ้าถ้าถ้า Lambtan ไม่ได้เป็น assassin นะแล้วใครจะเป็น
นายหญิงเขาอาจจะเป็นแล้วก็ยิงตัวเองตายก็ได้นะ
ไม่มันก็ต้องยังมีคนร้ายอยู่ไง
ผมคิดว่านายหญิงผมไม่โกหกคุณจะมาพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ว่ายิงเนี่ยไอเค
นี่แหละคือคนที่กุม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 ทุกอย่างความลับเอาไว้
เคโรเป็นไร
เป็นห่านธรรมดา
เห็นไหมไอเคมันไม่ไอเคมัน
ธรรมดาไม่มี
ไอเคมันดิ้นรนไอเคมันร้อนรน
เป็น
ไอเคมันร้อนรนเห็นไหม
วิ่งหนีแล้วเควิ่งหนีแล้วเควิ่งหนีแล้วกูหลบก่อน
หนี
กูหลบก่อนกูหลบก่อน กูหลบก่อนกูหลบก่อน
อ้าว
มีลูกหลงอ่ะ
ตายแล้วเอายังมีฆาตกรอยู่เนี่ย
เดี๋ยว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 ผมผมขอพิสูจน์ก่อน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 
พิสูจน์พิสูจน์
พิสูจน์ได้เลยอ่ะพิสูจน์เลย เอ้า
พิสูจน์นานก่อนจะ
เอ้า
เคเป็นนกโดโด้ครับผม
แต่ว่าพี่แอดออฟเป็นอะไรอ่ะ
พี่เป็นโดโด้ อ้าว
โดโด้คือเค
อ้าว
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มุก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 หมูแหม่พูดเดี๋ยวมึงโหวตเร็วเลยนะแหม่
เดี๋ยวสอง
เจยิงพี่เลยมาเอายิงไม่ดิ
มาพิสูจน์ที่ศาลนะ
ได้เลย
มาเลย
พิสูจน์หน่อยพิสูจน์หน่อยคุณคุณคุณตำรวจ
เดี๋ยวมันจะหา คุณตำรวจครับ แน่จริงคุณก็ยิงผม ถ้าคุณไม่มั่นใจแล้วก็
คุณได้โอกาส
ไม่รู้อยากยิงไหมล่ะอยากยิงไหมล่ะผมจะคอนเทนต์ผมจะคอนเทนต์ให้คุณ เออยิงนี่เปิดก่อนได้เปรียบ
เดี๋ยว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 
เอาใครฆ่า
โอ้โห
ยังไม่ยิงผมเลย
พวกคุณ คุณฆ่าในอำเภอ
พี่ไม่ยิงผมเลย เออ
เปิดก่อนได้เปรียบคืออะไร
เปิดก่อนได้เปรียบก็คือฆ่าก่อนไงล่ะแต่คือมันมีคนฆ่าไปก่อน
ไม่นะหนูเห็นพี่กระโดดไปแงบแล้วก็บอกเปิดก่อนได้เปรียบ
ไม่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 มี
เปิดก่อนได้เปรียบ
ผมจะเป็นฆาตกรที่เหลือรอดถึงตอนนี้ได้ยังไงผมช่วยจับโจรมาตลอด
เขาปาดแบบคอนเทนต์เราก็โหวตแบบคอนเทนต์เลยละกัน
เฮ้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เราฆ่าเราชนะด้วยกันได้ไม่ใช่เราฆ่าแหม skip สวยเลย
ยังเหลืออีกไหมเนี่ย
skip ไปละห้า skip ไปละห้า
คุณยังไง เฮ้ยทำไมใช่ดิก็แบบ
ไม่จบไม่ชิบหายแล้ว
นี่นี่ดิ
เหนื่อยเกินเหนื่อยเกิน เหนื่อยเกิน
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆหรือว่า stream สดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย